สวัสดีครับนักศึกษาในตอนนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนแรงใน สอง มิติแล้วก็ใน สาม มิตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มทั่วไปกันก่อนนะครับ ถ้าเป็นแรงใน สอง มิติเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบของแรงตามแกน x หรือว่า เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ประกอบด้วยองค์ประกอบของแรงตามแกน y หรือว่า เอฟ วาย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะเขียนได้ว่าแรง F ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ ไอ บวกด้วย เอฟ วาย เจ นะครับ อันนี้ก็คือหลักการการเขียนแรงโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นแรงในกรณี สาม มิตินะครับ มันก็จะมีองค์ประกอบของแรงเกิดขึ้น สาม อันนะครับ ก็คือ เอฟ เอ็กซ์ เอฟ วาย แล้วก็ เอฟ แซด นะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนแรงใน สอง มิติกับในการกับการเขียนแรงใน สาม มิติเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือการเขียนเวกเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้มันมีจุดที่น่าสนใจอยู่นิดนึงครับนักเรียน ถ้านักเรียนจำได้ในเรื่องของ unit vector นะครับ เราบอกว่าถ้าเรามีเวกเตอร์อยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวดูที่มุมซ้ายแล้วกันนะครับ เป็นเวกเตอร์ A นะครับ แล้วก็มี unit vector ตัวหนึ่งนะครับ เป็น unit vector ของเวกเตอร์ A ตัวนี้นะครับ เราสามารถจะเขียนเวกเตอร์ B นะครับ ที่มีทิศทางชี้ไปทางเดียวกับ A ได้เลยนะครับ โดยเวกเตอร์ B ตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับขนาดของ B คูณกับเวกเตอร์ อี เอ นะครับ นั่นก็คือที่เราเรียนไว้ในบทในบทของพื้นฐานเวกเตอร์นะครับ เราก็ได้ข้อสรุปว่าถ้าเรามีขนาดของตัวเลขสักขนาดหนึ่งมาคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัว อี เอ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เวกเตอร์ตัวใหม่ที่มีขนาดเท่านั้น แล้วก็ชี้ไปทาง A คราวนี้เรื่องนี้มันสำคัญยังไงครับ โดยปกติแล้วนะครับ พวกเวกเตอร์ที่เป็นแรงทั้งหลายเนี่ย มันจะมีทิศทางการกระทำอยู่นะครับ ซึ่งทิศทางนั้นเนี่ยจะถูกระบุโดยพิกัดต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเขียนเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ระบุพิกัดต่างๆนั้นได้เนี่ย ก็สามารถจะเขียนเวกเตอร์ F ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับ เราก็อาจจะเขียนได้ว่าเวกเตอร์ F ของเราเนี่ยนะครับ นอกจากมันจะมีค่าเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ ไอ บวกด้วย เอฟ วาย เจ แล้วเนี่ย มันอาจจะมีค่าเท่ากับขนาดของแรง F นั่นแหละครับ คูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ที่เราต้องการจะเขียนทิศทางของแรง F นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น F เท่ากับขนาดของ F คูณกับ อี เอ นะครับ คราวนี้เราลองกลับมาดูสมการด้านล่างนี้นะครับ ครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าตัวสมการชุดนี้เนี่ย ถ้าเราเขียนใหม่นะครับ ก็จะได้เป็นขนาดของ F นะครับ คูณกับ cos theta i บวกด้วยบวกด้วย sin theta j นะครับ คราวนี้เราอยากจะดูขนาดของในวงเล็บนี้นะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดของในวงเล็บนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ cos theta กำลังสองบวกด้วย sin เซตากำลังสอง นะครับแล้วก็ถอด square root ซะซึ่งก็นักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าข้างในนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น root หนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือตัว เทอม cos theta i บวกด้วย sin theta j ตัวนี้เนี่ยมันก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนั่นเอง นะครับซึ่งมันก็จะตรงกับที่อาจารย์ได้เขียนไว้ในสมการดอกจันอันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นในทำนองเดียวกันนะครับในกรณีสามมิติเนี่ยเราก็จะได้ออกมาว่าเวกเตอร์ f ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับขนาดของ f คูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยเหมือนกันในสามมิติ นะครับคราวนี้เวกเตอร์หนึ่งหน่วยในสามมิติตัวนี้เนี่ยมันประกอบมาจากอะไรครับมันประกอบมาจากค่า direction cosine นั่นเอง นะครับมันประกอบมาจากค่า direction cosine เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะเขียนได้ว่าเวกเตอร์ f ในสามมิตินะครับจะมีค่าเท่ากับขนาด f คูณกับวงเล็บของ cos theta xi บวกด้วย cos theta yj บวกด้วย cos theta zk นะครับคราวนี้เรารู้ได้ไงครับว่าตัวชุดพวกนี้เนี่ย direction cosine พวกนี้เอามาประกอบกันแล้วหรือเอามาบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับหนึ่งก็เช็คได้นะครับขนาดของมันก็มีค่าเท่ากับ square root ของ cos theta x กำลังสองบวกด้วย cos theta y กำลังสองบวกด้วย cos ของ theta z กำลังสองซึ่งนักเรียนเรียนผ่านมาแล้วข้างในนี้มีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับ เอาแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปดูตัวอย่างเราก็ได้ข้อสรุปนะครับ การเขียนแรงในสองมิติกับสามมิติเนี่ย เราสามารถจะเขียนได้โดยง่ายนะครับถ้าเรารู้องค์ประกอบของแรงตามแกน x เห็นไหมครับ fx นะครับตัวที่อาจารย์เขียนลูกศรอยู่นี้นะครับหรือแรงตามแกน y แล้วก็รู้องค์ประกอบของแรงตามแกน z นะครับถ้ารู้ทั้งสามแรงนี้ก็สามารถจะเขียนเวกเตอร์ f ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้องค์ประกอบของมันนะครับ ฟอร์มการเขียนเนี่ยจะเขียนจากฟอร์มนี้เป็นหลัก นะครับฟอร์มที่อาจารย์กาดอกจันนี้นะครับก็คือเวกเตอร์ f จะมีค่าเท่ากับขนาดของแรง f คูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ชี้ไปตามแนวแรงแรง f นั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับจะได้เข้าใจดียิ่งขึ้น ลองมาดูตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหก นะครับเขาบอกว่ามีแรงหกร้อยนิวตัน กระทำกับตะปูที่ตอกไว้ตึงแน่นกับพื้นนะครับ ให้หาองค์ประกอบตามองค์ประกอบของแรงตามแนวราบแล้วก็ แนวดิ่ง นะครับ ข้อนี้เนี่ย แรงหกร้อยนิวตันที่เขาบอกเนี่ยมันก็คือขนาดของแรง F นะครับคราวนี้จะเขียนเวกเตอร์ของแรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราลองทวนนะครับ เวกเตอร์ของแรง F ก็จะมีค่าเท่ากับ fxi นะครับ fxi บวกด้วย f fyj นะครับ เราก็ ใช้ความรู้คณิตศาสตร์พื้นฐานที่เรามีเลยครับเราก็เขียน รูปขึ้นมาได้ทางรูปซ้ายมือนะครับ แรง F นี้เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับหกร้อย เห็นไหมครับ คราวนี้องค์ประกอบของแรง F ตามแกน x ก็คือ fx ตัวนี้ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หกร้อย เป็นด้านชิดมุมเห็นไหมครับก็จะเป็นหกร้อย cos เซตา ส่วนแรง เอฟ วาย ก็จะมีทิศขึ้นไปตามแนวดิ่งตัวนี้นะครับแตกมาจากตรงนี้นะฮะ แรง เอฟ วาย ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หกร้อยนะครับ คูณกับ ไซน์เซตาเซตาที่ว่าก็คือมุมสามสิบนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนได้ละตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ ก่อนนะครับก็จะเป็นหกร้อย cos สามสิบ ไอ นะครับส่วน เอฟ วาย ก็จะเป็นบวกด้วยหกร้อย ไซน์ สามสิบ เจ นะครับสามสิบองศานะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ นักเรียนคุ้นเคยมาตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมแล้วนะครับคราวนี้เรามาดู วิธีการอื่นบ้างนะครับเรามาดูวิธีการอื่นบ้าง เราบอกว่าเวกเตอร์ f ตัวนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ ขนาดของ f คูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่แรง f มันชี้อยู่ นะครับ คราวนี้ เราก็ใช้ความรู้ที่เรามีอยู่ นะครับเราก็ได้ออกมาว่าไอตัว ตัวเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้ที่ชี้ไปทางนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เริ่มโดยการเขียนเวกเตอร์หนึ่งหน่วยก่อนนะครับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ cos theta xi บวกด้วย cos theta yj นะครับถ้าเป็นสองมิติก็มีแค่สองเทอม นะครับถ้ามีสามมิติก็จะมีเทอมนี้โผล่มาด้วยก็คือ cos theta zk แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับเราก็ละไว้ก่อนไม่มีก็เหลือแค่นี้นะครับ คราวนี้ ถ้านักเรียนจำได้มุม theta x เนี่ยก็คือมุมที่แกน x กระทำกับเวกเตอร์นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็คือมุม theta x เขียนออกมายาวๆนะครับนี่คือ theta x นะครับ ส่วนมุม theta y ก็คือมุมที่แกน y กระทำกับเวกเตอร์นะครับก็คือมุมนี้มุมนี้ก็คือ theta y นะครับถ้ามุมนี้สามสิบก็รู้เลยว่ามุม theta y ก็คือหกสิบองศานะครับเพราะฉะนั้น unit vector นะครับ ที่ชี้ไปทางเดียวกับแนวแนวแรงแนวแรง F หกร้อย นิวตันของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ cos theta x คือ สามสิบ ไอ เห็นไหมครับบวกด้วย cos theta y ก็คือ cos หกสิบ j นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนออกมาได้ว่า ขนาดของแรงเอ่อโทษทีครับแรง F ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ขนาดของ F นะครับ คูณกับ cos theta xi บวกด้วย cos theta yj ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับขนาด f คือหกร้อยถูกไหมครับ theta cos theta xi ก็คือ cos สามสิบ ไอ บวกด้วย cos theta yj ก็คือ cos หกสิบ j นะครับ ถ้าเทียบสองคำตอบนี้นะฮะ เทียบบนกับล่างเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นว่า อ้าว เทอมหลังไม่ตรงกันนี่ เทอมหลังข้างบนเนี่ย เขียนด้วยวิธีการแตกเวกเตอร์เนี่ยได้เป็น หกร้อย ไซน์ สามสิบ j ไอ้ตรงนี้ได้ไปเป็น หกร้อย cos หกสิบ j มันไม่เหมือนกัน แต่จริงๆ ถ้านักเรียนดูวิชาตรีโกณดีๆเนี่ย นักเรียนก็จะจำได้ว่าในวงกลมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่นะครับ ค่านี้เป็นค่า x ค่านี้เป็นค่า y ซึ่งค่า x เนี่ยสะท้อนค่า cos เซตา ส่วนค่า y เนี่ยสะท้อนค่าค่า sin เซตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าอยากจะดูค่ามุม cos หกสิบ นะครับ ก็ตีเส้นทำมุม หกสิบ องศาขึ้นมานะครับ ค่า cos ก็คือค่า x ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ cos หกสิบ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าค่า cos หกสิบ เนี่ย มันไปสอดคล้องหรือมันไปตรงกับค่า sin หกสิบ พอดีนะครับ เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน ไม่เชื่อนักเรียนกดเครื่องคิดเลขดูก็ได้นะครับ cos หกสิบ กับ sin หกสิบ เนี่ยค่าเดียวกันนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าวิธีการแตกแรงนี่มันก็สะดวกนะครับ ถ้านักเรียนคล่องนะครับ ก็แตก cos แตก sin ไปตามถนัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะปวดหัวกับกับการคิดค่ามุม cos มุม sin เนี่ย อยากจะคิดเป็นค่า cos ไปอย่างเดียวเนี่ย ก็หาความสัมพันธ์ของมุมให้ถูกนะครับ หาความสัมพันธ์ของมุมให้ได้ แล้วก็เขียนค่า direction cosine ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ วิธีการนี้ก็ง่ายนะครับ ซึ่งสุดท้ายก็จะได้คำตอบเดียวกันนะครับ ก็จะได้เป็น สามร้อยส่วนสามร้อยลบ สาม i บวกด้วย สามร้อย j นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีเส้นเชือกเส้นหนึ่งนะครับ ถูกยึดเข้ากับโครง เส้นเชือกที่ที่ว่าคือเส้นนี้เนี่ยนะครับ เส้นนี้นะครับ เขารู้ด้วยว่าเส้นเชือกนี้เนี่ยมีแรงตึงเชือกหนึ่งร้อยนิวตัน เพราะฉะนั้นข้อมูลตัวนี้คือเขาบอกขนาดมาให้นะครับ ก็ให้เขียนเวกเตอร์แรงตึงเชือก ก็คือให้หาว่าแรงตึงเชือกนี้เนี่ยจะมีหน้าตาของเวกเตอร์เป็นยังไงบ้างนะครับ หลักการอย่างที่สอนไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือถ้านักเรียนอยากจะเขียนเวกเตอร์ f นะครับ นักเรียนก็ต้องเอาขนาดของ f มาคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วย ที่มันชี้ไปทางแนวแรง f นั่นแหละนะครับ คราวนี้ถ้าดูจากรูปเนี่ย ก็แปลว่าเราต้องหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่มันชี้ลงมาอย่างนี้นะครับ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ชี้ลงมาทางนี้เนี่ยสามารถจะหาได้ถ้านักเรียนเขียนเวกเตอร์ของเส้นเชือกได้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกก็คือเขียนเขียนเวกเตอร์เส้นเชือกก่อนนะครับ ถ้านักเรียนหาเวกเตอร์เส้นเชือกได้ก็จะหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้ได้นะครับ แล้วไอ้เวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้เนี่ยมันก็ชี้ไปทางเดียวกับแรงตึงเชือกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาคำตอบได้หมดเลยนะครับ เริ่มต้นเราก็เขียนเวกเตอร์ของเส้นเชือกก่อนนะครับ สมมุติว่าอาจารย์ให้กำหนดให้ตรงนี้เป็นจุด A แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นจุด B นะครับ เราก็จะได้ออกมาว่า เวกเตอร์ เอ บี นะครับเริ่มที่ A แล้วก็ไปจบที่ B ตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ จำได้แล้วนะครับเรียนมาสองสัปดาห์แล้วก็เอาจุดปลายตั้งแล้วก็ลบด้วยจุดเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสามลบ สอง ไอ นะครับบวกด้วย ศูนย์ ลบ สาม เจ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ขนาดของเวกเตอร์ เอ บี ออกมาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ i ลบด้วย ลบด้วย สาม เจ ครับพอได้ขนาด เวกเตอร์ เอ บี มาแล้วเนี่ยนักเรียนก็หาขนาดของมันนะครับ ขนาดของเวกเตอร์ เอ บี เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ square root ของหนึ่งกำลังสองบวกด้วยลบสามทั้งหมดกำลังสองนะครับซึ่งขนาดของมันเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ root สิบพอดี นะครับเพราะฉะนั้นจะหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยก็ไม่ยากนะครับ อี เอ บี ของเรา นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ เวกเตอร์ เอ บี หารด้วยขนาดของ ของเวกเตอร์นะครับก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน root สิบนะครับคูณกับ i ลบด้วย สาม เจ อันนี้ก็ได้เวกเตอร์หนึ่งหน่วยมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่ได้เขียนไว้ใน สมการดอกจันนี้นะครับ เวกเตอร์ f ก็จะมีค่าเท่ากับขนาด f คูณด้วยเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ f ของเราก็ไม่ยากละก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนิวตันก็คือขนาด f นะครับคูณกับเวกเตอร์ อี เอ บี ก็คือหนึ่งส่วนด้วย root สิบนะครับคูณกับ i ลบด้วย สาม เจ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกดเครื่องคิดเลขก็จะได้คำตอบมาเป็น เวกเตอร์ f ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดหกสอง i ลบด้วย เก้าสิบสี่จุดแปดเจ็ด j นะครับจบแล้วง่ายๆนะครับ มาถึงสองตัวอย่างนี้เนี่ยสาระสำคัญที่อาจารย์อยากจะเน้นก็คือว่า อย่าลืมฟอร์มนี้นะครับฟอร์มสมการดอกจันเนี่ยนะครับ อยากจะเขียนเวกเตอร์ f ไม่ต้องงงนะครับเขียนขนาดของ ของแรง F ให้ได้ก่อนแล้วก็เอามาคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่มันชี้ไปตามแนวแรง F นั่นเอง นะครับดูจากรูปนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าแรงตึงเชือกเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ในตามแนวเส้นเชือก เอ บี เส้นนี้แน่ๆ นะครับโดยหลักการเป็นอย่างนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเขาให้เขียน เวกเตอร์ t ของแรงตึงเชือกคราวนี้เป็นปัญหาสามมิติบ้าง นะครับขั้นแรกนักเรียนก็ต้องเขียนตัวเวกเตอร์ A ให้เป็นนะครับถ้าดูจากสไลด์นี้นะครับ เวกเตอร์ A ที่ว่าก็คือเวกเตอร์ตามเส้นสีดำตัวนี้ นี่คือเวกเตอร์ A นะครับคราวนี้เวกเตอร์ A จะมีจะมีทิศทางยังไงนะครับมันก็จะมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์ สาม ศูนย์ก็คือจุดนี้นะครับ แล้วตัวเวกเตอร์ก็จะชี้ลงมาตามแนวเส้นสีดำนี้นะครับแล้วก็มาจบที่ สามศูนย์ห้า คราวนี้รู้ได้ยังไงครับว่าเวกเตอร์ A มีทิศทางอย่างนี้ ทางนี้จริงๆหัวลูกศรจะไปทางไหนก็ได้นะครับเรารู้ได้ก็เพราะว่าโจทย์บอกว่าแรงหนึ่งร้อยนิวตันเนี่ย มันมีทิศชี้ลงไงฮะ งั้นเวกเตอร์ A เลยเลยต้องชี้ลงมาตามแนวแรง F ด้วย นะครับ คราวนี้หลักการเดิมครับปัญหาสามมิติก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแรงตึงเชือก T ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับขนาดของแรงตึงเชือก T คูณกับ เวกเตอร์ หนึ่งหน่วยซึ่งชี้ไปตามแนวแรง นั่นเองนะครับ อันนี้เวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้หายังไงเราก็รู้ว่าแรงตึงเชือกกับเวกเตอร์ A เนี่ยมันอยู่ทางเดียวกัน งั้นถ้าเขียนเวกเตอร์ A ได้ก็จะหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยได้นะครับเราก็เขียนเวกเตอร์ A ขึ้นมาก่อนอันนี้ความรู้เมื่อสัปดาห์แรกเลยถูกไหมฮะกำหนดจุดมาให้เรียบร้อยเราก็เอาจุด เอาจุด ปลายตั้งแล้วก็ลบด้วยจุดเริ่มต้น นะครับก็จะได้เวกเตอร์ A ออกมามีค่าเท่ากับ สาม ไอ ลบ สาม เจ บวกด้วย ห้า เค เห็นไหมครับพื้นฐานการเขียนเวกเตอร์เป็นเรื่องสำคัญ นะครับในสามมิตินี่เราก็ต้องเอามาใช้ตลอดนะครับเสร็จแล้วหาขนาดของมันนะครับขนาดของมันก็จะมีค่าเท่ากับ ขนาดของ A นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสามกำลังสองบวกด้วยลบสาม ยกกำลังสองนะครับแล้วก็บวกด้วยห้ายกกำลังสองถอด square root ซะ นะครับ ก็จะได้ค่าคำตอบตรงนี้ออกมามีค่าเท่ากับ root สี่สิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นขนาดของเวกเตอร์ อี เอ ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ จะเท่ากับเวกเตอร์ A หารด้วยขนาดของ A นะครับก็เลยมีค่าเท่ากับ สาม ส่วนด้วย root สี่สิบสาม ไอ นะครับเทอมนี้นะครับลบด้วยสามส่วนด้วย root สี่สิบสาม เจ บวกด้วยห้า นะครับหารด้วย root สี่สิบสาม เค นะครับเลขสาม เลขลบสามแล้วก็เลขห้าเนี่ยมันมาจากตัวเวกเตอร์ A ตัวนี้นั่นเอง ดูทันไหมครับมาจากเวกเตอร์ A ตัวนี้ นะครับส่วนเลข root สี่สิบสาม ก็คือขนาดของ A คราวนี้พอได้เวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ชี้ไปทาง A แล้วเนี่ยก็ทุกอย่างจบ เพราะว่าเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ไปทาง A ก็จะเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ชี้ไปทางแรง T ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาขนาด T เท่ากับหนึ่งร้อยมาคูณกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วย ก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ นั้นนักเรียนจะเห็นว่าการเขียนแรงในสองมิติกับสามมิติเนี่ยไม่ยาก ไม่ยากนะครับหลักการสำคัญที่อาจารย์อยากจะขอเน้นก็คืออันนี้นะครับจำไว้นะครับ ก่อนจะไปนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเป็นสองมิติไม่อยากปวดหัวนะครับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้ ในสองมิตินะครับจะมีค่าเท่ากับ cos theta xi บวกด้วย cos theta yj โดยที่ต้องไม่ลืมนะครับว่า ถ้านี่คือเวกเตอร์นะครับ cos theta x ก็คือมุมที่ ที่แกน x กระทำกับเวกเตอร์ส่วน cos theta y ก็คือมุมที่แกน y กระทำกับกับเวกเตอร์นะครับ ดูจากรูปนะครับ ก็จะเข้าใจได้ดี นะครับ ถ้าเป็น สอง มิติก็จะมีแค่ สอง เทอม แต่ถ้าเป็น สาม มิติแล้วก็เวกเตอร์ หนึ่ง หน่วยตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ cos theta xi บวก cos theta yj บวกด้วย cos theta zk นะครับ ก็จะมีเทอมนี้โผล่เพิ่มขึ้นมาอีกเท่านั้นเอง นะครับ แต่ว่าหลักการสำคัญในการเขียน เวกเตอร์ของแรงเนี่ยสามารถจะเขียนได้ลักษณะนี้ เอาละครับ ในเรื่องของการเขียนเวกเตอร์ก็คงเวกเตอร์ของแรงเนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรวุ่นวายมากไปกว่านี้ละ มันจะอาศัยพื้นฐานในบทที่ในชั่วโมงแรกที่เราเลือกเราสอนการเขียนเวกเตอร์กัน นะครับ พอได้ตรงนี้แล้วก็ ตอนอื่นก็คงจะไม่วุ่นวายไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปนะครับ ก็คือเรื่องของการ เขียนโมเมนต์แล้วก็แรงคู่ควบกันบ้างนะครับ